สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับเหลี่ยมนี้ดีดี้บะขามชงให้ป๋าหมานครับเจ้าขวัญบอลไก่ชงให้ ป๋าโย่งครับเอาลูกแรกป๋าหมานเสิร์ฟดีครับ คู่นี้ชิงเงินรางวัลกันอยู่ที่ 30,000 ครับ ป่าโยงเตาปูนเตะดีครับไม่ใช่ครับป่าโยงสาธรครับ ดีดีเปิดซ้ายได้สวย ป๋าหมานสะพานแพง 1-0 ครับป๋าหมานเสิร์ฟ ขวัญบอลไก่เปิด ชงมาสวยครับ ป่าโยงสาธรเตะดีครับ 0-1 ครับป่าโยงสาธรเสิร์ฟลูกออกครับ ป๋าหมานสะพานแพงเสิร์ฟ ขวัญบอลไก่เปิดได้สวย ติดเกี่ยวยังอยู่ ท่านผู้ชมโวยแล้วครับ กรรมการต้องบอกให้นักกีฬาใจเย็นๆครับ 0-1 ดีดีเปิดสบายครับชงห่าง สกอร์อยู่ที่1 เท่า ดีดีบะขาเปิดได้สวย ป๋าหมานยังอยู่ ป๋าโยงติดเกี่ยวเอาไปอีกทีชงห่าง โอ้ป๋าหมานเตะฉีกดีครับ ป๋าหมานสะพานแพงเสิร์ฟ ไม่ข้ามครับ สกอร์อยู่ที่1 เท่าป๋าโยงสาธรเสิร์ฟยอดคืนครับ ป๋าหมานสะพานแพง ทิ้งตัวเตะหน้าเน็ตครับ สกอร์อยู่ที่1 เท่า ขวัญบอลไก่เปิดหัวได้สวย ป่าโยงสาธรเสิร์ฟยอด ขวัญบอลไก่เปิดหลังเท้าได้ ป่าโยงยังอยู่ อ้าว ป่าหมานเล่นหลังเท้าข้ามได้ครับ1 เท่าครับ ป่าหมานสะพานแพงเสิร์ฟไล่ซ้ายขวัญบอลไก่เปิดดีครับ สกอร์อยู่ที่1 เท่าครับ ป่าโยงเสิร์ฟมาดีดียังเปิดได้สวย ขวัญเปิดซ้ายได้แต้มหรือเปล่าแต้มหรือเปล่าไม่เหลือครับ อุปกรณ์เป็นต่อครับ ขายาวกว่าครับ สกอร์อยู่ที่2-1ดีดีเปิดซ้าย ชงสวยงามครับ สกอร์อยู่ที่1-2 เอาป๋าหมานเสิร์ฟดีครับ2 เท่า ขวัญเปิดไม่ดีครับชงไม่ดี โอ้ป๋าโยงเตะทิ้งไปเลยครับ3-2ป๋าหมานสะพานแพงเสิร์ฟ ขวัญบอลไกลเปิดลูกแรกได้ดีครับ2-3ป๋าโยงสาธร โอ้ลูกนี้ป๋าหมานเตะฝั่งหน้าเน็ตครับ3-2ครับ ป๋าหมานสะพานแพงเสิร์ฟ ขวัญบอลไก่เปิดซ้าย เฮ้ยดีๆเปิดหลังเท้าได้ ขวัญยังอยู่ ป๋าโยงสาธรเคลียร์หยอดลุกออกครับ ขวัญยังเปิดได้ครับ ยังอยู่ป๋าหมาทิ้งตัวเตะลุกหรือยังป๋าหมาลุกหรือยังลุกหรือยังยังลุกขึ้นทัน โอ้โหยังทันครับ <laughs> แน่นอนจริงๆครับป๋าหมานครับ5-2ขวัญบอลไก่เปิดซ้ายได้5-2ป๋าหมานสะพานแพงเสิร์ฟ ขวานชงค่อนข้างห่างครับ ป่าโยงยังเอาตัวรอดได้ครับ2-5ป่าโยงสาธรเสิร์ฟ ดีที่เปิดสบายครับ เฮ้ยยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ โอ้โหป่าโยงสาธรเขี่ยไม่ข้ามครับ ป่าหมานสะพานแพงเสิร์ฟ ป่าโยงเขี่ยออกครับ6-2ป่าหมานเสิร์ฟ ไล่ซ้ายครับ2-6ป่าโยงสาธรเสิร์ฟไล่ซ้ายดีดีเปิดซ้ายได้สวยครับ ป่าหมานเตะแก้ไขดีครับ6-2ป่าหมานเสิร์ฟ ขวัญเปิดแตกครับ ป่าหมานเสิร์ฟดีจริงๆครับ7-2ครับป่าหมานสะพานแพงเสิร์ฟ เสิร์ฟไล่ซ้ายยาวๆครับ ป่าโยงยังเคลียร์ได้ครับผลงานล่าสุดของป่าโยงนะครับแพ้ให้พี่เสือแว่นครับ2-7ป่าโยงสาธรเสิร์ฟไล่ซ้ายครับดีดีเปิดสวย7-2ป่าหมานเสิร์ฟยอดมา เจ้าขวัญยังเปิดได้สวย ดีที่เปิดซ้ายได้ครับ โดนมือครับกรรมการบอกว่าโดนมือครับอย่าเถียงกรรมการครับ ดีดีเปิดซ้ายได้ ป่าหมานเตะออกครับ3-7ป่ายงสาธรเสิร์ฟ ไล่ซ้ายอีกที ยังอยู่ครับโอ้ป่ายงเคลียร์ได้ดีครับ4-7ป่ายงเสิร์ฟไล่ซ้ายอีกทีดีดียังตักได้ครับ ลูกนี้ป่าหมานเตะฝังครับ7-4ป่าหมานสะพานแพงเสิร์ฟ ไล่ซ้ายยาวๆครับ ป่ายงสาธรยังเคลียร์ได้ดีครับ4-7ป่ายงสาธรเสิร์ฟโอ้โหเสิร์ฟง่ายไปครับ7-4ป่าหมานสะพานแพงเสิร์ฟ ไล่ขวาครับ ขวัญบอลไก่ชงสวย ดีดียังอยู่ป่าหมานทันไหมโอ้ <laughs> ป่าหมานสเตอร์ลูดครับใส่เกียร์หนึ่งอยู่แล้วครับแต่ว่าสเตอร์ลูดครับไม่ทันครับ4-7ป่ายงสาธรเสิร์ฟยอดบ้างครับ7-4ครับ ป่าหมานสะพานแพงเสิร์ฟยอด เจ้าขวัญเปิดไม่ดีครับ ยังชงได้สวย ดีที่เปิดซ้ายได้ ป่าหมานเขี่ยไม่โดนครับ ดีดีชงล้นแปรเท่านั้นครับชงล้นหลังเท้าไม่ได้ครับครับแต้ม4-7เสิร์ฟยอดไม่ข้ามครับ ป่าหมานสะพานแพงเสิร์ฟ7-4เสิร์ฟไล่ซ้ายครับ โอ้ลูกนี้ป่าหมานเสิร์ฟดีครับ8-4ครับ ป่าหมานสะพานแพงเสิร์ฟไล่ซ้ายอีกที โอ้เจ้าขวัญแตกลูกเสิร์ฟป่าหมานครับ9-4ป่าหมานเสิร์ฟ ยอดครับไม่ข้ามครับ4-9ดีที่เปิดซ้ายได้สวยครับ9-4ครับ ประมาณเสิร์ฟ ขวัญบอลไก่เปิดซ้ายได้สวยครับ4-9ป่าโยงสาธรเสิร์ฟ ห่างครับ ขวัญบอลไก่9-4 4-9ดีดีเปิดเสียครับ 9-5 ป่าหมาเสิร์ฟหยอดครับ5-9ป่ายงสาธรเสิร์ฟไล่ซ้ายครับ ดีดียังเปิดได้สวย โอ้โหวันนี้ป๋าหมานเตะมีน้ำหนักทุกลูกครับ ขวัญชงล้น อย่างนี้จะเหลือแล้วครับ10-5 5-10ป่ายงสาธรเสิร์ฟยอด โอ้โหลูกนี้หยอดได้ดีครับ6-10เสิร์ฟยอดอีกทีดีดีเปิดรอแล้วครับเดินมารอครับ เอาป๋าหมาเตะพลาดครับ ใครจะหมดกำลังก่อนกันครับคู่นี้ครับ7-10ดีดียังเปิดได้สวย ป๋าหมาเตะออกอีกแล้วครับ8-10ป่ายงสาธรเสิร์ฟ ดีดี ชงมาสวย เกือบติดเกี่ยวเจ้าขวัญครับ10-8ป่าหมาสะพานแพงเสิร์ฟไล่ซ้าย ติดเกี่ยวครับดีดีชงซ้ายมา11-8ป่าหมาสะพานแพงเสิร์ฟ ป่าโยงยังเตะได้ดีครับ คุณอาภัมครับ ดีดีมีดิ้นครับ โอ้ดูจังหวะทิ้งตัวเตะของป๋าหมานครับ <laughs> 11-8ป๋าหมานเสิร์ฟยอด ทิ้งเน็ตยังอยู่ครับ ดีที่เปิดซ้ายสบายครับ12-8ป๋าหมานเสิร์ฟ ขวัญยังเปิดได้ครับ ล็อกอยู่หรือเปล่า ยังล็อกไว้ได้ครับ12-8โอ้ป๋าหมานเตะเด็ดขาดมากครับ ลูกเดียวเกมครับ12-8 จบเกมเลยครับ สรุปผลการแข่งขันครับป่าโยงป๋าหมาน ดีดี้บะขามเอาชนะป่าโยงสาทรกับเจ้าขวัญไปได้ด้วยสกอร์ 13-8 ครับ